วันนี้เรามาดูผลงานตกแต่งในรถ Kia Carnival โฉมใหม่ล่าสุดกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ เบาะ VIP รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางคินสั่งผลิตขึ้นมา มีที่คินที่เดียวเลยค่ะ มีทั้งระบบควบคุมจากจอทัชสกรีน และควบคุมระบบ manual เบาะรุ่นนี้เป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมด 8 ทิศทางเลยค่ะ มีปรับเอนไฟฟ้ารองน่องไฟฟ้า เลื่อนสไลด์หน้าหลังไฟฟ้า หัวหมอนปรับขึ้นลงไฟฟ้า และยังปรับเบาะสูงต่ำได้ด้วย มีทั้งระบบควบคุมทัชสกรีนและปุ่มกด manual ค่ะ เบาะ VIP ของที่ร้านรับประกันงานทั้งหมด 3 ปีทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาในเพจนี้ หรือสอบถามใน Line @Official ของคินได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย